ประวัติกีฬาฟุตบอลไทย เริ่มต้นเข้าสู่ปลายรัชกาลที่ ห้า เมื่อปีพศ สองพันสี่ร้อยสี่สิบ โดยชาวอังกฤษนำกีฬาฟุตบอลเข้ามาเผยแพร่ในประเทศไทย และโรงเรียนเก่าแก่เริ่มจัดการแข่งขันครั้งแรกเช่นโรงเรียนสวนกุหลาบและโรงเรียนวชิราวุธ และมีการเริ่มจัดการแข่งขันภายในประเทศ มีการแข่งขันระดับโรงเรียนและหน่วยงานมากขึ้น ฟุตบอลเริ่มได้รับความนิยมอย่างรวดเร็วในเวลานั้น และต่อมามีการก่อตั้งสมาคมฟุตบอลแห่งสยาม ซึ่งปัจจุบันได้เปลี่ยนเป็นสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย ตั้งขึ้นเพื่อเป็นศูนย์กลางกติกาและการจัดแข่งขันฟุตบอลภายในประเทศ และอยู่ภายใต้พระบรมราชูปถัมภ์ และต่อมาครับ ประเทศไทยได้เข้าร่วมฟีฟ่าในปีพศ สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด ทำให้ไทยนั้นได้เริ่มแข่งขันในระดับนานาชาติ และเป็นหนึ่งในชาติเอเชียแรกๆที่เป็นสมาชิก ฟุตบอลภายในประเทศยุคแรกนะครับ มีการแข่งขันแบบถ้วยต่างๆ เช่นถ้วยกอ ถ้วยขอ ถ้วยคอ แต่ยังไม่ได้เป็นลีกอาชีพอย่างสมบูรณ์ และต่อมาก็มีการก่อตั้งลีกไทยลีกนะครับ เมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ถือเป็นลีกฟุตบอลสมัยใหม่ในยุคแรกของไทย และเป็นจุดเริ่มต้นโครงสร้างฟุตบอลอย่างจริงจัง และต่อมาครับนักเตะในไทยนะฮะที่มีระดับนานาชาติ เช่น ชนาธิป ธีราทร และธีรศิลป์เป็นต้นครับ โดยมีการค้าแข้งในระดับเอเชีย อย่างเช่น เจลีก และเกาหลีเป็นต้นครับผม
ประวัติกีฬาฟุตบอลนะครับ จุดกำเนิดฟุตบอลคือฟุตบอลมีต้นกำเนิดจากการเตะลูกบอลในหลายอารยธรรมโบราณ เช่น จีน คูด จู จู กรีก โรมัน การพัฒนากติกาปี หนึ่งแปดหกสาม ถือเป็นปีสำคัญของสมาคมฟุตบอลอังกฤษ หรือ เอฟ เอ The Football Association ก่อตั้งขึ้นและได้จัดทำกติกาฟุตบอลสากลเป็นครั้งแรก การแพร่กระจายไปทั่วโลกช่วงปลายทศวรรษที่ สิบเก้า ทศวรรษที่ ยี่สิบ ฟุตบอลแพร่ไปยุโรป อเมริกาใต้ และเอเชีย ผ่านนักเดินเรือพ่อค้า และชาวอังกฤษที่เดินทางไปทำงานต่างประเทศ การก่อตั้งฟีฟ่าปี หนึ่งเก้าศูนย์สี่ มีการก่อตั้งฟีฟ่าขึ้น โดยประเทศยุโรป เจ็ด ประเทศ ฟีฟ่ากลายเป็นองค์กรบริหารฟุตบอลทั่วโลกและดูแลการแข่งขันระดับนานาชาติทั้งหมด ฟุตบอลโลก ฟีฟ่าเวิลด์คัพ จัดขึ้นครั้งแรกปี หนึ่งเก้าสามศูนย์ ที่อุรุกวัย พัฒนาฟุตบอลสมัยใหม่ ฟุตบอลกลายเป็นอุตสาหกรรมใหญ่มูลค่ามหาศาล มีกติกาและเทคโนโลยีเข้ามาช่วย เช่น วี เอ อาร์
วิธีการเล่นกีฬาฟุตบอลนะครับ การเล่นฟุตบอลคือการพยายามทำประตูฝ่ายตรงข้ามด้วยการวางเท้าหรือว่าสัดส่วนอื่นของร่างกายนะครับ โดยแต่ละทีมจะมีผู้เล่นทั้งหมด สิบเอ็ด คน กฎพื้นฐานของการทำประตูนะครับทำให้ได้มากกว่าคู่แข่งในภายในเวลา เก้าสิบ นาที หรือแบ่งออกเป็น สอง ครึ่ง ครึ่งละ สี่สิบห้า นาที พักครึ่งละ สิบห้า นาทีนะครับ นอกจากนี้ยังต้องเข้าใจกติกาสำคัญ เช่น การล้ำหน้า การฟาวล์ หรือการปะทะรุนแรง ซึ่งอาจนำไปสู่การเสียจุดโทษนะครับ
อุปกรณ์กีฬาที่ควรเตรียมนะครับ หนึ่ง ลูกฟุตบอล สอง เสื้อกีฬากางเกง สาม รองเท้าสตั๊ด และมีอย่างที่สี่ก็คือสนับแข้งอาจจะเตรียมมาเผื่อฉุกเฉินก็ได้นะครับผม
กฎกติกาการเล่นฟุตบอล ทำไมถึงต้องมีกฎกติกาการเล่นฟุตบอลครับ การมีกฎกติกาเล่นฟุตบอลเนี่ยก็เพื่อให้การแข่งขันเป็นธรรม เป็นระเบียบและปลอดภัย ผู้เล่นทั้งสองทีมจะได้มีโอกาสเท่าเทียมกัน ลดการโกง ลดความรุนแรง และทำให้การดำเนินไปอย่างราบรื่น ผู้เล่นและผู้ชมก็จะสนุกและเข้าใจเกมมากขึ้นครับ
กติกาการเล่นฟุตบอล มีไว้เพื่อกำหนดวิธีการเล่นให้ถูกต้องและเป็นมาตรฐานเดียวกัน เช่น การใช้เท้าเล่นบอล ห้ามใช้มือ ยกเว้นผู้รักษาประตู การแข่งขันมีผู้เล่นทีมละ สิบเอ็ด คน แข่ง เก้าสิบ นาที แบ่งเป็นครึ่งละ สี่สิบห้า นาที การเริ่มเล่นและหยุดเกมต้องทำตามขั้นตอน เช่น เขี่ยลูก ทุ่มบอล เตะมุม การทำฟาวล์จะถูกลงโทษโดยการให้ลูกฟรีคิกหรือลูกจุดโทษ รวมถึงการล้ำหน้าที่ใช้ควบคุมการได้เปรียบอย่างไม่เป็นธรรม ทั้งหมดนี้ช่วยให้การแข่งขันเป็นระเบียบ ยุติธรรม และเข้าใจตรงกันทั้งผู้เล่นและกรรมการ